ผลการเลือกตั้งซ่อมนะคะทั้ง2เขตใน2จังหวัดภาคใต้จบลงไปแล้วนะคะแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์การเมืองนะคะยังมีประเด็นที่ต้องติดตามนะคะโดยผลการเลือกตั้งซ่อมทั้งเขต1ชุมพรและก็เขต6สงขลานะคะมีความชัดเจนตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะพรรคประชาธิปัตย์สามารถเอาชนะนะคะพรรคพลังประชารัฐนะคะรักษาเก้าอี้2ที่นั่งของพรรคเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะกกต.สงขลาค่ะได้เปิดเผยรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในส่วนของเขต6สงขลานะคะระบุว่านางสาวสุภาพรกำเนิดผลจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้ 45,576 คะแนนส่วนนายอนุกูลนะคะพฤกษานุศักดิ์จากพรรคพลังประชารัฐทำไปได้ 40,531 คะแนนนะคะส่วนการเลือกตั้งซ่อมเขต1จังหวัดชุมพรนะคะคุณอิสรพงษ์มากอำไพพรรคประชาธิปัตย์ค่ะชนะมาเป็นอันดับ1ทำคะแนนได้ 48,981 คะแนนทิ้งห่างจากคุณชวริตอาจหารผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐที่ทำไปได้ 32,229 คะแนนค่ะบรรยากาศการเมืองดุเดือดเข้มข้นนะคะตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเมื่อต่างฝ่ายนะคะต่างผลัดกันรุ้นผลคะแนนค่ะแต่พอกลางดึกนะคะก็ปรากฏว่าแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์นะคะพากันจับมือประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคนะคะและคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคค่ะต่างออกมาขอบคุณพี่น้องชาวชุมพรและชาวสงขลาที่เทคะแนนให้กับผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ แต่ปรากฏว่าในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่ะจะไม่ยอมจบนะคะเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยเห็นการเลือกตั้งที่มีการโกงกันแบบนี้มาก่อนเลยทำให้คุณนิพนธ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะออกมาสวนทันควันนะคะว่าร้อยเอกธรรมนัสอย่าทำตัวเป็นขี้แพ้ชวนตีนะคะถ้าคิดว่ามีหลักฐานก็ขอให้ไปร้องที่กกต.ได้เลย แน่นอนค่ะว่าเมื่อเสร็จศึกสนามเลือกตั้งทั้งสองสนามนะคะทำให้เกิดคำถามตามมาค่ะว่าจากนี้ไปเนี่ยการอยู่ร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเกิดรอยร้าวและก็จะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไรนะคะล่าสุดเช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะให้สัมภาษณ์ยืนยันนะคะว่าจะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะคะโดยท่านนายกระบุว่าวันนี้การทำงานมีการร่วมมือกันดีอยู่แล้วจึงไม่มีปัญหาอะไรส่วนการเลือกตั้งก็คือการเลือกตั้งก็เป็นลักษณะแบบนี้มาโดยตลอดนะคะอย่างไรก็ดีค่ะชัยชนะของพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้เนี่ยหลายคนค่ะมองว่ามาจากหลายปัจจัยหลายเงื่อนไขด้วยกันนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มาจาก ตัวของร้อยเอกธรรมนัสเองที่ลงไปปราศัยแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องความรวยความจนนะคะจนทำให้พรรคประชาธิปัตย์นำมาใช้เป็นประเด็นโจมตีพรรคพลังประชารัฐในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ เมื่อมองไปที่พรรคการเมืองต่างถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ และพรรคประชาชาตินะคะ ที่เคยบุกเข้าไปปักธงใน 14 จังหวัดภาคใต้ เมื่อการเลือกตั้งปี 2562 นะคะ แต่มาครั้งนี้นะคะ ทั้ง 3 พรรคค่ะ อาจจะต้องมีการทบทวนกลยุทธ์กันใหม่นะคะ เพราะจากนี้ไปเนี่ยคงประมาทพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้อีกแล้วค่ะ